ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนิทานชีวิตในรอบสามเดือนนะครับ มีนาเมษาพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โดยกับผมพี่เมฆไงจะใครลากันอีกเช่นเคยนะ และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือผมมายืน เอ่อ ทำภารกิจให้คนแก่นะครับ ที่บ้านผมเองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าคนเยอะมากๆเลยนะฮะ แถมก็ยืนรอนานด้วยนานมากๆเลยนะครับ ก็ไปยืนรออยู่นะครับ ก็เป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าจะทำใหม่ไปทำไมนะครับ มันก็ของเดิมมันก็ดีอยู่แล้วอะแต่มัน มัน มันวุ่นวาย มันยุ่งยากครับ พอดีคนแก่ที่บ้านไม่สามารถพาเดินทางได้นะครับ ก็ให้ดูภาพไปแล้วกัน ตลอดสองวันนะครับ ทำสองวันเลยนะครับ พอดีอีกใบหนึ่งมีปัญหานิดหน่อยนะครับ ไม่นิดหน่อยแหละ พอสมควรแหละนะฮะ ครับก็ตอนนี้ผมก็ได้
ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเดือนเมษายนนะฮะ
ตั๋วเครื่องบินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ก็เป็นเดือนที่ผมกับแม่ได้เดินทางไปที่กรุงเทพมหานครนะครับเพื่อที่ไปพักผ่อนนะฮะ
ก็ ก็รอขึ้นเครื่องนะครับตอนสองทุ่มยี่สิบนะครับ มาดูกันมาลุ้นกันว่ามันจะเลทหรือเปล่านะครับ
ผมได้ถ่ายคลิปไว้ให้คุณผู้ชมดูทุกท่าน
วันนี้เรามาลุ้นกันนะฮะ
นะครับก็สามารถไปย้อนดูกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตัว
ก็ตอนนี้ผมก็กำลังจะขึ้นเครื่องแล้วนะฮะ
ไอ ไว้ให้
ก็หลังจากที่นั่งรอเป็นชั่วโมงอยู่นะฮะ
ทุกท่านดูนะครับ โอเค
โคตรนานนานมากเลยนะ แอบนานอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็ตอนนี้กำลังจะขึ้นเครื่องแล้วนะฮะ นี่ให้ดูเครื่องบินนะ ผมขึ้นเครื่องของแอร์เอเชียนะฮะ โอเค เดี๋ยวให้ดูอาคารผู้โดยสารนิดนึงนะฮะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอเค
ขอต้อนรับเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะครับ ก็หลังจากมากลับมาจากกรุงเทพได้สักประมาณหนึ่งเดือนนะฮะ ก็เป็นหนี้เลยครับ อยู่ดีๆก็ เป็นหนี้ให้ที่บ้านเฉยเลยนะฮะ สี่แสนกว่าบาทนะฮะ ก็เป็นรถกระบะตอนเดียวนะครับ สภาพไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะฮะ ก็เป็นหนี้อย่างงงๆเลยนะครับ งงๆมาก งง จนไม่รู้ว่าจะงงไปได้ยังไงนะครับ แต่ก็จ่ายไปแล้วประมาณหนึ่งงวดนะครับ แล้วก็ มีงานช่างเล็กๆน้อยๆนะครับ จนมือแหกไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ คลิป นิทานชีวิตประจำในรอบสามเดือนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็อยากจะฝากนิดนึงว่ากด ซับสไครบ์ ให้ช่องด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีตังค์ผ่อนรถนะครับ ไปแล้วรัก เอฟ ซี ทุกท่านไว้เจอกันใหม่ในเดือนถัดไปครับผม สวัสดีครับ